ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น และต้องการความปลอดภัย ขณะเดินทางไปในที่ต่างๆ ตลอดเวลาในการเดินทางบนท้องถนน ผมมีความวิตกกังวลตลอดเวลาถึงความปลอดภัย แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในการเดินทางได้ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า หรือทางสัญจร ต้องมีความระมัดระวังรอบด้าน และยังต้องการคนดูแลอย่างใกล้ชิด สะพานลอยและการข้ามทางม้าลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งของคนพิเศษ อย่างเราความปลอดภัย จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ มาร่วมสร้างวินัยในการใช้เส้นทางม้าลาย และสะพานลอย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คุณรัก คนที่เป็นญาติ เป็นเพื่อนหรือมิตรสหาย ให้คำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อน โดยการใช้ทางข้ามสะพานลอย และทางม้าลาย มาร่วมกันสร้างวินัยเคารพกฎจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน